สวัสดีครับ สวัสดีชาวตุลนะครับ ลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็เปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็ยังคงเป็นคลิปคำพยากรณ์ ประจำเดือนมีนาคมอยู่นะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ เรือนราศีตุลนะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกๆปี ซึ่งก็คือชาวราศีตุลนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูคำพยากรณ์ จาก อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะ ในเดือน มีนาคมนี้ชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ สำหรับชาวตุลในเดือนมีนาคมนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาก็ยังคงเป็นเทวีโชคแล้วก็อุดมนรเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุ นะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกันกับดาวคู่มิตรอย่างพระอังคาร ซึ่งก็มาจากเรือนการเงินแล้วก็ เรือนคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา แต่ก็ยังอยู่ร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูเสี้ยนหนามอย่างพระเสาร์ด้วยเช่นกันนะครับ ผมกำลังจะบอกว่ามีนาคมนั้นเป็นเดือนที่ชาวตุลนั้น จะได้ทำงานใหญ่กันนะครับ ดาววาสนาอยู่ในเรือนพันธุจิตใจมันจะตั้งมั่นกับฐานะความเป็นอยู่ของตัวเองนะ อะไรที่มันเคยไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาก่อนหรือว่าไม่มีความชัดเจนในช่วงที่ผ่านมา มีนาคมชาวตุลก็น่าจะ ทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ รู้จักคิดมากขึ้นกว่าเดิมนะ ก็อาจจะมีการตัดหรือว่าเลิกละอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สำคัญหรือว่า พยุงต่อไปไม่ไหวยิ่งรักษาก็ยิ่งแต่จะมีความเสียหายก็อาจจะจบหรือว่าจากได้เช่นกันนะครับ และในทางกลับกันนะครับหากอะไรหรือสิ่งไหนก็ตามที่คุณมองแล้วมองเห็นผลประโยชน์นะครับหรือว่ามันมีคุณค่ากับตัวคุณอยู่คุณก็จะหันกลับไปโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ให้ความทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้นเป็นพิเศษ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารอยู่ร่วมกันเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับในเรือนพันธุแล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน ผมก็ต้องบอกว่ามีนาคมอารมณ์ของชาวตุลค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่นะ งานก็มุ่งเงินก็หวังรักเองก็ยังต้องการอีก นะครับคืออย่างนี้นะถ้าเรามองไปในเรื่องของการของงานนั้น ช่วงนี้คุณจะโฟกัสอยู่กับงานเป็นพิเศษต้องบอกอย่างนี้นะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาส่วนพฤหัสเจ้าเรือนอรินั้นเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็น่าจะมีการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตขึ้นมานะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้เริ่มงานใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนงานที่ทำงานใหม่หรือว่ามีการขยับขยายก็ตามแต่นะครับ หลายคนก็อาจจะมีการ เออได้แฟนใหม่เปลี่ยนคู่ใหม่หรือแม้แต่การซื้อบ้านใหม่ผ่อนคอนโดใหม่ปรับปรุงรีโนเวทที่พักที่อยู่อาศัยใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ อีกอย่างนะชาวตุลนั้นเป็นคนธาตุลม แต่ไปอยู่ในเรือนของธาตุดินก็น่าจะมีความอึดอัดจุกจิกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องทำให้หยุดคิดฉุกคิดหรือว่าไตร่ตรองใหม่กันอีกครั้งหนึ่งให้ดีๆนะครับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนานั้นอยู่คู่กันกับพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่เสี้ยนศัตรูอย่างที่ได้บอกในเรือนพันธุแล้วก็เร็งไปยังเรือนการงานก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในที่ทำงาน หรือว่าในบ้านเนี่ยก็อาจจะดูอึดอัดอยู่ซะหน่อยนะ อีกทั้งพระเสาร์กับพระอังคารเองก็ ยังคงเป็นคู่ศัตรูอาฆาตกันอีกต่างหากบางทีในที่ทำงานเนี่ยหรือแม้แต่ในที่บ้านก็ตามแต่ ก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับ บางทีคนที่เคยทำงานด้วยกันมานานนะอยู่ด้วยกันมานานแล้วจู่ๆก็มีเหตุให้ต้องผิดใจกันไม่ชอบใจกัน หรือแม้แต่คนที่เคยเป็นหุ้นส่วนร่วมลงทุนร่วมงานด้วยกันมาก่อน ก็อาจจะมีเหตุขัดข้องให้ต้องแยกย้ายจากกันไป ต่างคนก็ต่างไปทำเป็นของตัวเองเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ตัวของคุณเองก็เช่นกันนะชาวตุลนะก็พยายามที่จะ มองหาแหล่งงานใหม่ๆแหล่งลงทุนใหม่ๆเช่นกัน ถึงแม้ว่าอาจจะมีความขรุขระอยู่บ้างในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าด้วยดาววาสนาที่เป็นทั้งเทวีโชคแล้วก็อุดมนาราเกณฑ์นั้น คุณจะสามารถดูแลแล้วก็จัดการได้เป็นอย่างดีอีกเดี๋ยวก็จะเข้าที่เข้าทางของมันเองนะครับอีกทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยผลักดันทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะ หรือแม้แต่หากย้ายงานไปนะครับไปเจอหัวหน้าเจ้านายที่เป็นผู้ชายเขาเองก็สนับสนุนคุณเช่นกัน นะครับก็เอาเป็นว่า เรื่องงานไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับจะมีลู่ทางมีช่องทางเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียว งานใหม่ธุรกิจใหม่งานเสริมจ็อบเล็กจ็อบน้อย โอกาสเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะชาวตุลนะ และตัวคุณเองก็คว้าโอกาสเอาไว้ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับดาวพระอังคารอยู่ร่วมกันกับดาววาสนาเป็นคู่มิตรพระอังคารนั้นบ่งบอกถึงความขยันนะครับกล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเข้ามาเนี่ยชาวตุลก็จะยิ่งทำยิ่งขยันโอ้ยหาเงินกันอย่างเดียวเลยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าในที่ทำงานบรรยากาศมันอาจจะอึมครึมสักหน่อยหรือว่ามันอาจจะ ไม่สงบมากนักสักเท่าไหร่แต่ผมว่าคุณก็น่าจะอยู่เป็นนะพยายามที่จะทำตัวไม่ให้เป็น ศัตรูกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าหากับทุกฝ่ายได้อะเน้นทำงานเป็นหลักนะครับประสานงานเป็นหลักเหนื่อยอยู่แต่ใจก็สู้ไม่ถอยนะครับจะเป็นประมาณนั้น ก็เป็นว่างานดีก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากก็จะไปเด่นในเรื่องของงานเสริมจ็อบเล็กจ็อบน้อยหรือว่าอาชีพที่สองอาชีพที่สามเป็นหลักนะ เดี๋ยวมาดูการเงินกันบ้างนะครับ ดาวการเงินของชาวตุลก็คือพระอังคารอย่างที่ได้บอกนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญา ฉะนั้นชาวตุลสังเกตดูตัวเองบ้างไหมครับ การเงินของชาวตุลนั้นมักจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางความรักของตัวของชาวตุลเอง นะ หากชาวตุล มีคนรักดีนะ การเงินก็เข้าดี หากความรักมันมั่นคง การเงินเองก็จะมั่นคงด้วย มีกินมีใช้มีจ่าย แต่หากความรักมันกระท่อนกระแท่นนะ โอ้ยการเงินมันก็ขาดขาดหายหายเช่นกัน ยิ่งด้วยแล้วนะครับ มีเหตุการณ์รักสามเศร้าเข้ามา การเงินเนี่ยหาได้เท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่นะครับ ถึงแม้จะบอกว่าการเงินดี กระเป๋ามันก็รั่ว ยัดเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่ มันก็ไม่เหลือ อันนี้คือพื้นฐานการเงินของชาวตุลเลยนะ ที่บอกอย่างนี้มันก็มีสาเหตุอยู่ คือเงินในเดือนนี้จะดีมาก ดาวพระอังคารดาวการเงินนั้นเป็นถึงมหาอุด แต่ว่าความรักมันก็ค่อนข้างจะจุกจิกมีปัญหา นะครับ ฉะนั้นรายจ่ายเกิดอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีเล็กมีน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ รายจ่ายจะออกเป็นสองเท่าสามเท่าผมบอกเท่านี้นะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันก็มีเกณฑ์อยู่นะครับ จะเสียเงินไปกับเรื่องของความรักเนาะ โดยเฉพาะการเปย์เนี่ย การให้ด้วยเสน่หาไปกับ คนที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าบางท่านก็อาจจะเสียไปกับการมั่นหมายนะครับ หรือว่า การตกการแต่งการซื้อของขวัญให้กับคนรักก็อาจจะมี แต่ว่าตราบใดที่เป็นคู่ของตัวเองนะ ความรักยังมั่นคงอยู่ เงินในส่วนที่เสียออกไปจ่ายออกไปมันไม่ไปไหนหรอกครับ มันก็วนเวียนอยู่ในครอบครัวคุณนั่นแหละนะ อีกทั้งตัวคุณเองก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมด้วยอีกต่างหาก <laughs> เอาละนี่ก็คือจุดที่แตกต่างเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับ ในเรื่องของรายจ่ายที่มันมองไม่เห็นที่มันไม่ได้วางแผนในเดือนนี้ แต่ว่าพวกรายจ่ายพวก ภาระหนักๆนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับ ตุลหลายคนเนี่ยมีภาระในเรื่องของ ทรัพย์สินใหญ่ๆนะครับ อย่างบ้านอย่างที่ดินที่อยู่อาศัยที่พักพวกนี้ หรือแม้แต่กับรถลายวดยานพาหนะก็มี แต่ก็เอาเถอะครับถึงแม้ว่าจะจ่ายออกไปมากก็ตามแต่ แต่ว่าคุณเองก็ได้ทรัพย์สินเข้ามาแทนนะครับ หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในรูปแบบหนึ่งตอบแทนกลับมาเท่านั้นเองนะครับ อีกทั้งดาววาสนานั้นเป็นเทวีโชค อืม ดาวการเงินก็เป็นถึงมหาอุด ผมก็มองว่าคุณก็น่าจะจัดการ เรื่องของรายจ่ายได้อยู่แล้ว อีกทั้งรายรับเอง หรือว่าพวกจ็อบเล็กจ็อบน้อย ช่องทางละนิดละหน่อยมันมารวมๆกัน มันก็น่าจะครอบคลุมกับรายจ่ายที่คุณมีในเดือนนี้ได้อยู่ และถึงแม้ว่าจะไม่พอจริงๆเนี่ย ก็มีคนพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ก็คงจะไม่ติดขัดอะไร หรือแม้แต่การเสียเงินไปกับการลงทุนเองก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ยิ่งด้วยแล้วนะ ถ้าเป็นการลงทุนในระยะยาวเนี่ยจะดีมากๆเลย กำไรผลตอบแทนในช่วงแรกๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่หรอก หรือบางทีอาจจะแค่อยู่ทุนก็ได้ แต่ว่าพอเวลาเลื่อนผ่านไปนะ มูลค่าของมันผลตอบแทนของมันจะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งนานนะครับก็ยิ่งจะได้เยอะและที่สำคัญสามารถที่จะเก็บกินผลกินดอกได้ตลอดระยะทางด้วยนะครับ ช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบนะครับจะยังคงเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวตุลอยู่นะ พระอาทิตย์ดาวพระพุธแล้วก็พระพฤหัสนั้นอยู่ในเรือนปุตตะเล็งลงไปยังเรือนลาภะนะครับการติดต่อจะมีความสำเร็จดีนะการดีลงานใหม่ๆก็จะได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับการงานการลงทุนเริ่มที่จะมีสัญญาณดีๆเข้ามานะเริ่มที่จะเห็นผลถึงความสำเร็จเข้ามาแล้วเริ่มที่จะมีการขยับขยายแล้วก็พัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพอมาวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ย ทั้งพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธนะครับก็ขยับเข้าสู่เรือนอริแล้วก็เล็งลงมายังเรือนวินาศก็อาจจะเป็นช่วงที่วุ่นวายอยู่สักหน่อยนะทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องส่วนตัวเรื่องงานนั่นแหละภายในบ้านมันก็ไม่สงบนะครับโดนบีบบังคับหรือว่า อะไรสักอย่างนะครับเรื่องของครอบครัวทั้งคู่ครองทั้งผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ยอีรุงตุงนางระมัดระวังอารมณ์ระมัดระวังคำพูดให้มากนะครับ แม้แต่การใช้จ่ายเนี่ยมันก็ control ไม่ได้ควบคุมไม่อยู่เดี๋ยวจิตจะตกสุขภาพจะไม่ดีเอานะครับโดยเฉพาะประมาณวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยระมัดระวังสุขภาพสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน อืมสุขภาพที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความเครียดนะครับความวิตกกังวลความดัน หรือแม้แต่ขาเข่าก็เริ่ม ที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะระมัดระวังให้นิดนึงเพราะว่าชาวตุลค่อนข้างที่จะโหมงานหนักอยู่พอสมควรนะครับ หรือแม้แต่คุณผู้หญิงนะน้ำหนักก็อาจจะขึ้นได้อย่าทานเยอะก็แล้วกันนะคะในเดือนนี้ และพอเข้ามานะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับช่วงนี้การเงินจะดีมาก มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมันก็เกิดในเรื่องของรายรับรายได้เข้ามาได้ง่ายนะครับคือหาเงินง่ายได้เงินคล่องนั่นแหละ หรือแม้แต่จะเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับต่างก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาไม่มากก็น้อยนะครับ แต่รายจ่ายเองมันก็เป็นเงาติดตามตัวเช่นกันโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ให้ระมัดระวังเรื่องของ รักๆใคร่ๆแล้วก็เรื่องของรายจ่ายเข้ามาร่วมด้วยก็แล้วกันนะครับ พอผ่านเข้ามาวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ปลายเดือนนะพระราหูย้ายเรือนงานจะดีมีความสำเร็จหาเงินได้ง่ายแต่ก็ใช้จ่ายเยอะไม่แพ้กัน และก็อย่างที่บอกนะครับ เงินเข้าง่ายระวังรักจะมีตัวเลือกมีช้อยมีทางเลือกเข้ามานะ หากมั่นคงนะครับ หากคู่ไหนที่สามารถประคับประคองกันไปได้ คู่ก็จะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับ แต่ถ้าหากเลือกผิดนะ ชีวิตก็จะเปลี่ยนเช่นกันนะครับ หากคิดที่จะเก็บเล็กเก็บน้อย หรือว่าเก็บตัวเลือกไว้ข้างๆเนี่ย โอกาสบ้านแตกมีได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเตือนล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งว่ากัน อีกทั้งพระราหูที่เข้ามาเล็งลัคนาจุดเกิดนั้น เจ้าชะตาจะดื้อนะ ดื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ระมัดระวังถูกเพ่งเล็งหรือว่าถูกฆ่าโทษกับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เอามาขยายความในเรื่องของความรักกันเพิ่มเติมอีกนิดนึง ชาวตุลหลายท่านเนี่ยน่าจะเริ่มมีปัญหากันมาตั้งแต่ปลายกุมภาแล้วเนาะ ดาวคู่ครองโคจรเข้ามาอยู่ร่วมกันกับคู่วิบากนะครับ แรงปะทะแรงฝ่ายหนึ่งเป็นเกษตราธิบดี อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นมหาอุดนะครับ ให้พยายามห่างๆกันไว้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยง ประเด็นความขัดแย้งในทุกกรณีเลยนะ ยอมได้ก็ขอให้ยอมไปก่อน ถอยได้ก็ขอให้ถอยก่อน เพราะว่าการปะทะกันมันมีโอกาสที่จะบานปลายจนเลยเถิดนะครับอพออารมณ์มันขึ้นเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกันนะ อีกทั้งพระเกศที่อยู่ในเรือนของคู่ครองก็คือเรือนปัตตานีนั้นมันหมายถึงการห่าง การจากลาไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็แล้วแต่นะครับ ความหมายมันเป็นอย่างนั้น รักษาน้ำจิตน้ำใจกันให้มากก็แล้วกันเนาะ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคู่จะเป็นแบบนี้นะ ความขัดแย้งมันมากน้อยขึ้นอยู่กับวิบากกรรมหรือว่าพื้นฐานของวาสนาคู่ครอง แต่แน่นอนว่าการที่พระราหูท่านย้ายเข้ามาเล็งลัคนาจุดเกิดนั้น ความเสียอกเสียใจความลุ่มหลงมันก็ย่อมเข้ามาพร้อมๆปะปนกันอยู่ตลอดทั้งปี หกสิบห้า เลยต้องบอกอย่างนี้นะ จะทำใจเอาไว้เลยก็ได้ แต่การเงินนั้นจะดีมากๆนะครับ มันก็มีส่วนที่ดีอยู่ แต่ก็ดีแบบมีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขทางความรักอย่างที่บอกมาในช่วงต้นนะครับ ลองกลับไปฟังดู ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับผลประโยชน์จากดวงดาวนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองว่ามีบารมีมากพอแค่ไหนนะครับ คนโสดดีหน่อยนะ มีคนรักเข้ามาในชีวิต แต่ก็จะสุขๆทุกๆคลุกเคล้ากันไปนั่นแหละนะครับ อยู่ด้วยกันได้ แต่ว่า ปีนี้อย่าเพิ่งคิดที่จะไปไกลถึงกับตกกับแต่งกันเลยนะ ปีนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ บอกล่วงหน้าไว้ก่อน ให้เน้นไปที่งานกันก่อนนะครับ งานกำลังดีเงินกำลังมา หรือจะอยู่ด้วยกันไปก่อนก็ได้นะครับ ปีหน้านะครับ ดาวพฤหัสท่านย้ายอีกครั้งหนึ่ง ตกแต่งในช่วงนั้นก็ไม่สายเกินไป เพราะว่าช่วงนั้นรักพ้นขีดอันตรายแล้ว นะครับ นี่ดูให้ล่วงหน้ากันไปเลยนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันกับชาวตุลนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รอ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดแชร์ แล้วก็ยอดคอมเมนต์กำลังใจนะครับ ผมเองก็เป็นกำลังใจให้ชาวตุลทุกๆท่านเช่นกัน เรื่องอะไรที่มันทำให้จิตใจขุ่นมัวจิตตกก็อย่าไปจดจ่อกับมันเนาะ หันมาทำงานหันมาหาเงินกันดีกว่า พระเสาร์ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุต่ออีกหนึ่งปีนะครับ ให้เร่งสร้างฐานะโดยเร็วนะ ไม่ทำช่วงนี้เราจะเสียใจบอกเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เอาก็ขอให้โชคดีนะครับ งานไหลเข้ารัวๆ การเงินเองก็ขอให้หมุนสภาพคล่อง สุขภาพไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แถมกลับจะดีขึ้นด้วยซ้ำสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีจุกจิกอยู่บ้าง แต่ก็ใช่ว่าจะเกิดปัญหาใหญ่นะครับ เป็นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สมมุ่งมา่ปรารถนาสมดั่งใจหวัง สวัสดีครับ